30 ตุลานะครับฝากอนงด้วยนะครับขอบคุณครับ
เออ
ครับผม
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
ใช่บลูเบอร์รี่ดีสุดของหลานน้อย
ครับดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาเลยนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างมันได้ประมาณ2-3
ไม่ถึ
เดือนแล้วป่ะ ตั้งแต่เปิดตัว
อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะ5 เดือนแล้วครับผมใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่น่าพอใจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับผม ก็ยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือน่าจะถึงไปแล้ว
เอ่อ อย่างครับเป้าปีนี้1,500 ล้านครับ
1,500 ล้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้1,400เป็นยังไงบ้างมัน
1,400 ล้าน
<laughs>
1,400 ล้าน
ครับ กำลังเดินทางไปครับใช่ใช่ครับกำลังพ้ยายามไปให้ถึงทีมโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
โอ
คนยังแซวอยู่มาเพราะว่าเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่า หมายถึงว่าตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
จริงๆอ่ะตอนแรกที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกๆคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทนใช่ครับแต่ก็ดีถือว่าได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้มาเจอพี่ๆทุกคนเอ้ยครับผม
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลย เพราะดูเหมือนแบบ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นโอกาส
ไม่เลยไม่เลยครับผม มันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น CEO ท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจ ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยเนี่ยมันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้ อีกเยอะมากครับ
มีความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมคะ พอเข้าไปลุยเต็มๆแล้ว
มาก
ตอนนี้เครียดอยู่
เครียดไหมเหรอครับ
ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไหม
<laughs> เออใช่ผมรู้สึกว่า
เออ
ผมรู้พี่อย่าถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเทียบกับเมื่อ2-3 ปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะ เราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่า
มีมุกมีตบนู่นนี่
พอมาจับ part business ปุ๊บอะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับคุณเปลี่ยนไป
เออ ผมว่าก็มีส่วนในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับ มีส่วนมีส่วน
มันแยกกัน
ได้ชัดเจนไหม
ออกเออได้เพราะว่าเวลาการ
ไหมระหว่าง
บันเทิงกับธุรกิจ
เป็นนักแสดงกับ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะครับ แล้ว พอ logical thinking มันเยอะอะ เราไม่สามารถแบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้อง เดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาส มาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือนว่า part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ แล้วก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจ ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องทรงตัว ให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปแบบเนี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับอะไรที่เคยติดตามเรามาก่อนว่า
โอ้ จริงๆก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมอะน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่า ทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่า ทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่า ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันง่ายขึ้น
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาแบบว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะ
เพราะว่า
เราต้อง keep อ่ะ
แต่ก่อนมันแบบเอ้ยมันสนุก
เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา
จีบจีแล้วมันสนุกเออ
react กลับมาแต่อันนี้จูจีก็แบบ
แต่ เราต้อง keep ความเป็น
ไม่ต้องแบบ
ผมว่าอาจจะเป็นช่วงเนี้ยผมอองนอนน้อยนิดนึงเพื่อเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆอะผมแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทัน
เออ เออ
ไอ้สองหน่อ
เออ
ครับ
คือเราฝึกไว้
แล้วมันต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่า ชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็ประคองมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็
ไปต่อ
อะไรที่มันไม่ได้อะไรที่ มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสแต่สิ่งที่จำเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่า พี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำเป็นที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเวลาเรามาเป็น part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่าบทแบบนี้อาจจะ จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
จะมีผลต่อภาพ
อ๋อจริงๆไม่เลยครับแบบว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า
สูง
<laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงมองหาบทบาท ที่ ทำแล้ว ไฟ ลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกผมก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้ายอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จีจีมาถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องน้องชาย
ครับ ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วิดวัดกับน้องเราพาไป
กรีดอ่ะ
อ๋อครับ
กรี๊ดน่ะเพราะหลายคนอึ้งว่าอุ้ยเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบก็ตาม
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน ประมาณ16ปีครับ ใช่ครับ
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบ
มากกว่า
ไม่มีรอบหวานไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่เป็น baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างงี้เลยแต่ว่า
เบบี
พอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเขาวัยรุ่นแล้วใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
แต่ว่า ใช่ใช่ครับผมยังรู้สึกว่าตอนนี้ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบสองขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็น
โอ
ไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา
้
แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
เราถามเขาไหม
เขา
เราพูดเองเลย
เขาต้องการแบบนี้
ถามเขาไหมลูก
ไม่ต้องได้รับความร่วมมือครับผม
จัดการเลย
หอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
ครับ
เขาเป็นไงบ้างพอเขาเหมือนโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาค่อนข้าง into กับพวก ฟิสิกส์มากๆอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยว่า
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะหรือเขาสนใจไหมคะ
อืม ก็สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีความสนใจที่เหมือนผมเลย ครับ
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างคะกับพี่ชายเราเก่งขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งแสดงนักธุรกิจ
สาวกรี๊ด
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ย ภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่าย อะไรเงี้ยใส่โปรโมทให้
เป็นทีม support
ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่ อายุไม่ได้เป็นระยะห่างขนาดนั้น
ผมว่าความรักใช่ผมว่าก็ความรักแหละพอมีความรักแล้วใครสักคน อย่าง 100%อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีสิ่งอื่นเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าเขาคืออันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่นับแม่คือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็จริงแล้วก็หลายคนผมก็รักรักทุกคนรักแม่รักน้องรักน้าปื้มคุณปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยรักทุกคน
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับ
วันนี้พี่
นี่เหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลยนะเนี่ย
insert ก่อนค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมปีหน้า ร่างใหม่ผมจะกลับมาผมจะแบบว่า
เนาะ ร่างยังไง
แล้วยังไง
<laughs>
เนี่ย
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นพี่ขอถ่ายร่างนี้ก่อน อ่ะไหนอ่ะ
แล้วร่างนี้มันเป็นยังไง
ไม่ดีแล้วนะ
ไอ้ถือว่าปีเนี้ยมันเป็นช่วงสตาร์ทอัพธุรกิจ แล้วมันใช้ energy กับตรงนี้ไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีหน้าตั้งใจว่า มีโปรเจกต์ ที่โปรเจกต์หนังกับซีรีส์ที่อยากจะลุยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ shape ตัวเองอาจจะเห็นตัวเองร่างใหม่อย่าตกใจนะครับ
อ๋อ
ครับ
ขอ spoil ร่างใหม่หน่อยค่ะ
เพราะว่าอย่าตกใจใช้คำว่าอย่าตกใจ
ครับ
เออ
เป็นเพราะกายเลยไหมครับ
เพราะกายปีนี้แหละครับ
อ๋อ
ใช่ใช่กำลังจะเปิดกล้องแต่ว่าฝากติดตาม
แล้วในนั้นมันยังมี วิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
อะไรนะครับ
ในนั้นยังมีวิงวับเหมือนเดิมไหมคะ
เออ
อ๋อ
<laughs> ยังคงประคองไว้ได้อยู่ครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
ให้รอดูปีหน้า